สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับผมพิชิตเหมือดไทยส่งครับสำหรับวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านครับมาร่วมเจาะลึกกับธุรกิจขายตรงน้องใหม่ครับที่เรียกว่าขณะนี้กำลังมาแรงอย่างมากเลยทีเดียวครับนั่นก็คือบริษัทไทยเฮลท์กรุ๊ปครับซึ่งผู้ที่จะมาร่วมคุยกับเราในรายการครับก็ได้นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วครับนั่นก็คือคุณพันยศอัครอมรพงศ์ครับประธานกรรมการไทยเฮลท์กรุ๊ปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพันยศครับต้องบอกว่าส่วนของไทยเฮลท์หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักหรืออาจจะรู้จักดีเนี่ยอยากให้คุณพันยศขยายความในส่วนของที่มาที่ไปของธุรกิจนิดนึงนะ
ครับจริงๆบริษัทไทยเฮลท์ก็มีหลากหลายรูปแบบของธุรกิจนะครับมีทั้งธุรกิจที่เป็นสื่อด้วยนะครับธุรกิจขายตรงรวมไปถึงธุรกิจที่มีการพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์สินค้า
ครับ ครับผม อืม ครับ
นะครับที่ตอนนี้เนี่ยเราก็เปิดดำเนินการมาได้ประมาณสี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้ว
ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างครับสี่ปีกระแสตอบรับดีเกินคาดไหม
ดีเกินคาดครับวันนี้เราเลยต้องแตกลายธุรกิจออกมาเป็นรูปแบบของขายตรงเพิ่มเติม
อืมครับ
นะครับเพราะว่ากลุ่มสมาชิกและก็กลุ่มผู้บริโภคเนี่ยเรียกร้องอยู่ตลอดเวลานะครับให้เรามีการขยายนะครับในเรื่องของธุรกิจนะครับแนวนี้ด้วย
ครับ อืม ครับเห็นว่ามีฉายาส่วนของขายตรงลูกผสมสื่อเนี่ยอยากให้แจกแจงขยายความนิดนึงฮะหลายท่านอาจจะงงนิดนึงมันคืออะไร
ใช่ครับ ครับ ครับครับด้วยที่ที่เราเป็นรูปแบบของ เรามีสื่ออยู่ในมือด้วยนะครับแล้วก็เรามีการพัฒนาด้านคอนเทนต์ต่างๆนะครับทำให้
ครับ
ตัวนี้สมาชิกเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับเราก็เลยมีฉายาเรียกในวงการว่าเป็นขายตรงผสมสื่อนะครับซึ่งโดย
อืม ครับ
ที่ผ่านมาทั้งหมดเราก็ใช้ ตัวช่วยอย่างสื่อเนี่ย
อืม
นะครับเป็นอุปกรณ์นะครับอย่างดีนะครับในการบุกตลาดอาหารเสริมณปัจจุบันนี้ครับ
ครับ เป็นสื่อยังไงบ้างฮะ
ก็จะมีทั้งสื่อทั้งวิทยุครับแล้วก็โทรทัศน์อย่างสถานีวิทยุของเราเนี่ยเราก็มาในนามของ
ครับ
Radio OK นะครับซึ่งจะมีคอนเทนต์ทั้งสามคอนเทนต์ก็จะมี
ครับ
OK Look OK OK Hook นะครับ OK Love แล้วก็
อ่า ครับผมอืม
OK ลูกทุ่งนะครับทั้งสามคอนเทนต์เนี่ยก็จะแตกต่างไปตาม target ของลูกค้า
ครับ
ดังนั้นแล้วก็มียังจะมีสวัสดีทีวีนะครับเป็นทีวีช่องดาวเทียมอีกหนึ่งช่องด้วย
อืม อืม
นะครับในเรื่องของการ ไว้สำหรับเพื่อจะ
ครับ
โฆษณาสินค้านะครับโฆษณาถึงตัวธุรกิจต่างๆนะครับโฆษณาถึงผู้นำนะครับว่าผู้นำของเราเนี่ยมีศักยภาพศักยภาพเพียงใด
ครับ อ่าเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งการสร้างการรับรู้ให้กับคนเครือข่ายได้รู้จักนะฮะ
ใช่ครับ
ต้องเรียนถามคุณพันยศนิดนึงฮะหลังจากที่มีการใช้สื่อและ เรื่องของสินค้าถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยไงเราใช้สินค้าอะไรเป็นตัวนำร่องในช่วงแรกฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราบุกตลาดมาเนี่ยอย่างชื่อของไทยเฮลท์เนี่ยจะรู้จักกันในนามของตัวน้ำเห็ดสกัด
ครับ ครับ
นะครับสูตรต้นตำรับตามัชรูมพัท
อืม
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวเด่นนะครับ
ครับ
ตัวเด่นของตัวบริษัทของบริษัทเลยเพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่การ โปรโมทสินค้านะครับตัวนี้ให้ความรู้ความเข้าใจนะครับว่าเห็ดเนี่ยมีคุณประโยชน์อย่างไรนะครับเมื่อมาสกัดแล้วรวมกันไว้ในขวดเดียวกันนะครับคุณค่าของมันเนี่ยมหาศาล
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่แตกลายออกมาเราก็แบ่งแยกผลิตภัณฑ์ออกมาให้มีทางเลือกมากขึ้นนะครับว่าเห็ดไปผสมกับตัวนี้มีรสชาติแปลกออกไปนะครับมีคุณสมบัติที่ต่างจากเดิม
อืม ครับ ครับ
ครับ
นอกจากน้ำเห็ดเราเห็นสินค้าที่วางอยู่ข้างหน้าหลากหลายมีตัวไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง
ครับ แล้วก็จะมีอย่างยูนิไลซ์นะครับก็เป็นตัวน้ำมันจมูกข้าวนะครับผสมน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวสาลี
ครับ ครับ อืม
นะครับซึ่งสังเกตได้ว่า ผลิตภัณฑ์ของไทยเฮลท์แต่ละตัวเนี่ยจะค่อนข้างออกมาแนวว่าเป็น multifunction นะครับซึ่งมีการผสมนะครับส่วนผสมที่สำคัญสำคัญเนี่ยหลายอย่างไว้ในขวดเดียวกันไว้ในกล่องเดียวกันนะครับอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับกำลังมาแรงอีกตัวนั่นก็คือตัวลีลาล่านะครับแล้วก็
ครับ ครับ อืม อ่า
วี เอ็ม Plus
อืม
ลีลาล่านี่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงที่ต้องการรักษาทรวดทรงนะครับเรื่องของการ
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักนะครับ
อ่า คือสวยเช้งเลยไอ้ตรงนี้นะ
ประมาณนั้นครับ
ครับ
เป็นเรื่องของทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ทานได้นะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งนะครับที่กำลังฮือฮานะครับนั่นก็เป็น วี เอ็ม Plus
อ่า
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมนะครับต่างๆมากมายนะครับอย่างที่ผ่านๆมาก็เป็นผู้สนับสนุนใน
ครับ
การประกวด Miss จี เอ็น ดี ของนิตยสาร เอฟ เอช เอ็ม ในปี
อืม
สองพันสิบสอง แล้วก็ สองพันสิบสาม
ครับ
นะครับและล่าสุดก็เพิ่งได้รับรางวัลสินค้าสุขภาพชายขายดีอันดับหนึ่งนะครับในร้านวัตสัน
ครับ อ่า อืมเรียกว่าตอบสนองความต้องการของทางสุภาพบุรุษได้เป็นอย่างดี
ด้วยนะครับ ใช่ครับ
เห็นว่าแต่ละสินค้าก็ต้องมีส่วนของพรีเซนเตอร์ด้วย
ครับ
เรามีพรีเซนเตอร์แต่ละกลุ่มแต่ละสินค้ายังไงบ้างอะตรงของไทยเฮลเนี่ย
พรีเซนเตอร์ของเรานะครับอย่างตัวน้ำเห็ดสกัดนะครับพรีเซนเตอร์ของเราจะหลายคนหน่อยนะครับ
ครับ ครับผม
คนแรกก็เป็นท่านอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชนะครับผู้
ครับ
เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนนะครับแล้วก็จะมี พี่เล็กคาราบาวนะครับแล้วก็พี่เทลลี่คาราบาวนะครับแล้วก็เราได้ทางพี่แอดคาราบาวเนี่ยมาแต่งเพลงให้ด้วย
อ่าเด็กกับเรา ครับ อ๋อครับ
นะครับดำเนินกลยุทธ์นะครับเรื่องของเพลงด้วย
อืม
ครับ
นี่ว่าเป็นอีกหนึ่งการขับเคลื่อนให้คนรับรู้เป็นกลยุทธ์
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ยังจะมี
ครับ
ทาง ยูนิไลท์เนี่ยก็จะมีของมีคุณสามารถเพียกอรุณนะครับสมรักคำสิงห์นะครับที่มาเป็นมาโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยทำให้
อ่า อ่าครับ อืม
สินค้ามีมีจุดที่โดดเด่นนะครับ
ครับ
เข้าถึงวิถีชาวบ้านได้ง่าย
อ่าและในส่วนของพรีเซนเตอร์คนอื่นนะฮะ
คนอื่นก็ยังจะมีใบเตยอาสยามนะครับใบเตยอาสยามนะครับมากับผลิตภัณฑ์ซอสเจ็ดเซตครับ
อ่า อืม
นะครับอันนี้ก็
ครับ
มา เอ่อมาสร้างสีสันนะครับเพราะว่าออกเรื่องของเพลงนะครับ
ครับ อ่าเพลง
ใหม่ๆก็คือแน่นอกรกอกอะไรเงี้ยเราก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของหน้าอกนะครับเพิ่มของเพิ่มทรวดทรงของผู้หญิงนะครับให้ดูดีขึ้น
อ่า ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ยังจะมีน้องเพียวนะครับเน็ตไอดอลนะครับที่มาดูแลนะครับแล้วก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ในส่วนของผลิตภัณฑ์ลีลาล่านะครับดูแลเรื่องรูปร่างนะครับเกี่ยวกับน้ำหนักตัวนะครับ
อืม ครับในส่วนของวันนี้นะครับเรียกว่าไทยเฮลท์สี่ปีเกือบห้าปีแล้ว
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างในส่วนของสมาชิก
สมาชิกของเราเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
เเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้บริโภคของเราเนี่ยถือว่าทั่วประเทศด้วยเรามีสาขาแล้วก็มีเครือข่ายเนี่ยครอบคลุมนะครับประเทศไทยเนี่ยแทบจะทุกจังหวัด
ครับ อืม ครับ
ทำให้วันนี้เนี่ยไทยเฮลท์ออกสินค้าอะไรมาเนี่ยก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับของส่วนใหญ่ก็เป็นของทั้งผู้บริโภคนะครับแล้วก็ของทั้งผู้ขายด้วยนะครับ
ครับ อืม ในส่วนของยอดขายล่ะครับแต่แต่ละปีแต่ละที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ยอดขายก็เจริญเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
อืม อืม ครับ
ตั้งแต่ปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามจนถึงปีที่สี่
อ่า
นะครับโตขึ้นเป็นเท่าตัวเลย
เรียกว่าปีนี้นะ อ่า
ครับ
ก็ต้องบอกว่าการแข่งขันค่อนข้างเยอะไงในส่วนของไตรมาสแรกปีนี้
ครับ ครับ
เป็นยังไงครับของเราได้รับผลกระทบอะไรมากน้อยแค่ไหนไหม
เอ่อต้องยอมรับว่าในในสถานการณ์การเมืองปัจจุบันนะครับสภาพเศรษฐกิจเนี่ยทำให้มีผลครับกับเรื่องยอดขายเรื่องความมั่นใจนะครับหรือการใช้จ่ายของผู้บริโภคนะครับทำให้ณปัจจุบันนี้
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าทางบริษัทเนี่ยก็ยังดำเนิน ธุรกิจนะครับไปได้อย่างดีนะครับคือยอดขายมีผลบ้างนะครับแต่ก็ไม่มากนักเนื่องจากว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าที่เน้นสุขภาพ
อืม
แม้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีแต่คนก็ยังดูแลรักษาสุขภาพอยู่นะครับทำให้ผมคิดว่าในช่วงไตรมาสแรกคงจะมีผลแค่ช่วงนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยน่าจะไปได้ดี
อืมก็เรียกว่าต้องมีการขยับเขยื้อนตรงนี้ให้มากขึ้นเนาะ
ครับ
อ่าฮะในส่วนของตลาดไอ้ที่ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างการแข่งขันค่อนข้างเยอะ
ครับ
อยากให้คุณพันยศมองนิดนึงอะกับการแข่งขันการธุรกิจขายตรงในช่วงที่ผ่านมาหรือปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับธุรกิจที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าขายตรงเนี่ยผมในมุมมองผมเป็นเป็นธุรกิจที่ ยังพัฒนาได้ได้ล่าช้า
ครับ
นะครับเพราะว่า มีการนำแม้แม้จะมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับอย่างแอปพลิเคชันหรือว่าเรื่องของ
ครับ
สื่อต่างๆนะครับเข้ามาเข้ามาใช้ในธุรกิจนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยมีบริษัทไหนที่มีการพัฒนา
ครับ
ตัวสื่อหรือเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าการทำโฆษณาในโซเชียลมีเดียอย่างเป็นรูปธรรมนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นเรื่องของปริมาณนะครับการโฆษณาซะมากกว่านะครับซึ่งบริษัทไทยเฮลท์เองเนี่ยเรามีทีมงานนะครับซึ่งทีมงานของเราเนี่ยจะพัฒนา
อ่า
ด้านสื่อต่างๆนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์การทำงานต่างๆเพื่อให้สมาชิกเนี่ยเกิดความมั่นใจแล้วก็ทำงานได้ง่าย
ครับ อ่าเรียกว่าวันนี้มีความพร้อมทั้งหลายๆด้านนะไม่ว่าจะเป็นทีมงานและบุคลากรที่ว่าจะมาเติมเต็มในส่วนของธุรกิจไทยเฮลให้ขับเคลื่อนต่อไปข้างหน้านะครับและต้องบอกว่าในส่วนของขายตรงนะฮะวันนี้
ใช่ครับ
อะไรก็การแข่งขันสูง
ครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมก็ค่อนข้างมาแรง เรามีกลยุทธ์ในการที่จะขับเคลื่อนอะไรให้กับธุรกิจไทยเฮลท์ให้เติบโตต่อไปข้างหน้าอีกฮะ
ครับก็คงจะเป็นเรื่องของเอ่อทางบริษัทนะครับก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการสร้างเครื่องมือนะครับเครื่องมือต่างๆที่จะทำให้สมาชิกของเราทำงานได้ง่ายที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
การโฆษณารายการต่างๆนะครับทางบริษัทเนี่ยมีทีมงานที่จะจัดทำในส่วนตรงนี้ไว้ให้เรียบร้อยรวมไปถึงทีม
ครับ อืม
อาร์ แอนด์ ดี ที่พัฒนาด้านผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับ
และก็ค้นหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆนะครับโดนใจคนรักสุขภาพนะครับรวมถึงตอนนี้เรากำลังจะมีคอลเลกชันใหม่ออกมานะครับซึ่งก็จะเปิดตัวเร็วๆนี้ก็คือเกี่ยวกับ
อืม อ่า ครับ
การ จับกลุ่มนะครับของคนวัยทำงานคนเมืองมากขึ้น
อ่าฮะ อืม อืมเรียกว่าก็จะมีอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่จะมาขับเคลื่อนธุรกิจในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับสำหรับช่วงนี้ครับก็ต้องบอกว่าทางไทยเฮลท์มีการบุกตลาดอย่างเต็มที่เลยทีครับสำหรับช่วงนะครับเดี๋ยวไปพบกับยุทธศาสตร์การบุกตลาดนะครับในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของไทยเฮลท์ครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด แอมเวย์ประกาศพร้อมขึ้นศาล ยันมติ ดับเบิลยู ซี โอ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ต่อ หนึ่ง เสียง คปภ.เตรียมลงดาบ สอง ปิดยูเนียนอินเตอร์ กระแสฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ กระหึ่ม แบรนด์ดังทุ่มงบอัดแคมเปญเต็มสูบ อุตสาหกรรมความงามบูม ไทยผงาดพร้อมเปิดตลาดอาเซียน ขายตรงโซเชียล ส่งสัญญาณเดือด Rich on Net Top Up to Rich โชว์กึ๋น online marketing โซดีเน็ตเวิร์กมิสทีนอัดยุทธศาสตร์แรง เร่งเปิดสาขาจับมือพันธมิตรลุยตลาดต่างแดน ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วันนี้ทุกแผงทั่วประเทศครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการตลาดวิเคราะห์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยกับคุณพันยศครับถึงแนวทางและทิศทางของธุรกิจไทยเฮลท์กรุ๊ปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับ คุณพันยศครับปีนี้ครับเรียกว่าการแข่งขันดูเดือดค่อนข้างทีเดียวนะ
ครับ
เรามีแผนการรองรับที่จะเติบโตในปีนี้ยังไงบ้างฮะ
คือแผนของไทยเฮลท์นะครับเราก็ยังเดินหน้าเรื่องของการการสร้าง
ครับ ครับผม
เรื่องของภาพลักษณ์ของบริษัทนะครับภาพลักษณ์องค์กร
อืม
แล้วก็รวมไปถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่เรายังเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
และ กลยุทธ์ในปีนี้เราก็มีการเปิดเรื่องของ shop นะครับศูนย์ต่างๆนะครับรวมไปถึง
อ่า
kiosk นะครับซึ่งเป็น kiosk สุขภาพนะครับรายแรกของประเทศไทยนะครับที่มีลักษณะเป็น
อืม
kiosk เล็กๆนะครับมีขนาด
ครับ
สิบสอง ตารางเมตรนะครับที่มีในใน kiosk ก็จะมีระบบรองรับทั้งหมดระบบของสมา